เช้าวันนี้ โอ้ยหิมะตกมากเลย โอ้ตกเยอะ หิมะตกหลายบ่ได้เว้าไทยแล้วก็ได้ เออ ตื่นมา สองโมงเช้าสองโมงเช้าแล้ว เออ สองโมงเช้าเก้านาฬิกาละยายน่ะ เพิ่งตื่น สวยหลาย สวยหลาย อังคารบ่ อังคารที่เก้า อืม อังคารที่เก้า โอ้ ตาลิชาร์ด กูดกูด พ่อบ้าน อืม พ่อบ้านรับผิดชอบเบิ่งไทยเอาไปเบิดก่อน อืม รับผิดชอบต้องได้มากวาดถนนหนทาง ให้ซุมลูกบ้านตัว เอ่อ เฮียนใดอัน เฮียนใดบ่เฮ็ดก็จ้างคนเขาสิมีคนมารับจ้างล่ะ รับจ้างไอ้ กวาดกวาดเอ่อ กวาดหิมะนำถนนเฮียนเจ้าของ สิมีคนมารับจ้าง อืม ผู้นี้เลารับผิดชอบ เลาลุกแต่ดึกมาดังไฟ มาดังไฟแล้วก็ กวาดถนนให้ <laughs> กูดมากตาลิชาร์ด เออพู้นน่ะ เป็นนิ้ว เป็นนิ้วสองนิ้วสามนิ้วอ๋อเยอะ เยอะ เยอะหลายเที่ยนี้นะเพราะซุเที่ยก็บ่หลายปานนี้ดอก เออ ถ่ายวิดีโอความงามของหิมะไว้ก่อน ยายอั่น มักหิมะ มักหิมะเพราะเมืองเรามันร้อนมัน อันนั้นเดะ เมืองเรามันร้อนเดะอันนี้ บ่ได้ว่าบ่มักเดะหิมะบ่ว่าหนาวเดะ มีแต่ชอบเลย ชอบเล่นให้ปลายฟ้าเล่นได้บางละมื้อนี่ มื้อนี้เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียน งดสคูลเพิ่นว่า อืม เอางดก็ดีใจนำหลาน หนาวปานนี้เนาะอืม หนาวปานนี้ก็ ดีใจนำหลาน ผู้เฒ่าขี้คร้านก็บ่เฮ็ดดอกหวา ผู้เฒ่าบางคน นี่เลาก็ดูไปประสาเลาเลาลุกแต่ดึกๆพู้นอืม ทำไอ้ snowman ไหมตาลิชาร์ด snowman ไหมเรา ปลายฟ้าทำ snowman ไหมวันนี้ ไอ้ ทำ snowman ให้ปลายฟ้าให้พอเพียง เฉย เชยไม่รู้ อันถนนใหญ่หัน มีไอ้พนักงานมีเจ้าหน้าที่เขามา มากวด เขามากวดเขาเอารถมาเกต เอารถมาเกตแล้วก็โรยเกลือ อืม เกลือโรยแล้วมันก็ละลาย อืม รถน้องบูม รถน้องบูม รถอีนางจอดอยู่ในกะลาอืมนี่รถทัวตา อืมอ่ะ ยายชอบถ่ายให้อืม ตาก็ชอบให้ยายถ่ายให้ สวยสวยสวย หิมะสวย อืม อืม ไหนเนาะใครเปิดเดี๋ยวจะบอกมาทำช่วยตา คือว่าหนาวอีกละหลานก็ได้เออบักใหญ่กับท่านในลูกบักน้อยหันลูกแล้วอืม แต่ผู้ขี้คร้านดอกมีแต่เรารับผิดชอบ คันมากวดซอยเราเราก็ดีใจละ เออมาเฮ็ดซอยเราเราก็สิดีใจละ ว่าว่ามันก็เฮ็ด บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่หนักเด้อหิมะนั่นหนักเด้หนักอยู่ เฮ็ดก็ได้ อืม เฮ็ดก็เมื่อยย้อนนี่ก็ออกกำลังกายล่ะว่าเนาะ ยายก็อยากช่วยเนาะ อืม นะตาเอ้ยเฮ็ด กูดแล้วกูดแล้วยายถ่ายให้แล้ว stop เด้อ stop ห้านาที อุ้ย คอมพิวเตอร์ข่อยบ่หนาวคอมพิวเตอร์ข่อย stop ก็บ่ไปละบาดนี้ stop เด้อตาริชา คุณลูกสาวเพิ่นใส่อยู่ใส่มากวาดหิมะช่วยพ่อหน่อยลูก หำ คอมพิวเตอร์ยายหนาวคอมพิวเตอร์ยายไม่อัน stop เลย คอมพิวเตอร์ยายหนาว คอมพิวเตอร์ยาย